สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับพฤหัสนะครับที่ สิบเก้า นะฮะเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้มีฤกษ์งามยามดีครับฤกษ์ของการทำสวยทำหล่อเพื่อนๆตั้งใจจะ ตัดผมตัดเล็บนะครับทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกายนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะฮะมันจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับหรือว่าเวลาที่ใช้ฤกษ์ดีๆนะครับมันมีเหมือนกับว่า โดยทั่วไปสมัยก่อนนะฮะเราก็จะมีแบบเครื่องรางของขลังทำเสน่ห์อะไรก็ตามนะฮะคือเสน่ห์ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าอ่ะทำให้ เราดูดีขึ้นนะครับทำการค้าไปเจรจา ค้าขายต่างบ้านต่างเมืองโอเค บางทีการคุยเนี่ยมันง่ายขึ้นเขาต้องตาต้องใจซื้อสินค้าของเราอ่ามันก็ได้อัดได้เบี้ยได้เงินในสมัยก่อนเนาะ นะครับเพราะฉะนั้น ยุคต่อๆมาเขาก็เลยใช้นอกจากเครื่องรางแล้วเขาก็ใช้วันดีๆนะครับในการที่เสื้อผ้าใหม่ๆหรือ จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกายนะฮะเข้าร้านเสริมสวยนะครับ หรือว่าทำสปา ทำศัลยกรรมเห็นไหมมันมีการประยุกต์นะครับยุคสมัยก่อนมันคงไม่มีในตำราว่า เหมาะกับการทำศัลยกรรมนะฮะ ทำหน้าแต่งนู่นแต่งคือไม่ฮะเขาก็เปลี่ยนอาภรณ์ใหม่ อาภรณ์สีฝาดอย่างสมัยก่อนนะอาภรณ์สี กลีบดอกบัวเห็นไหมมันเป็นยังไงมันจะเป็นภาษาแบบนี้แบบนี้ในตำรานะฮะ ยุคปัจจุบันก็ ซื้อเสื้อผ้าสีมงคลง่ายๆนะฮะพอมันก็ประยุกต์มาเรื่อยๆนะครับฉะนั้นใครที่จะใช้ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ใบหน้าร่างกายนะฮะหรือว่าจะ ใช้ในการเลิกในการลดน้ำหนักก็ได้นะครับหรือว่าเลิกในการ ดูแลสุขภาพร่างกายหรือว่าไปตรวจสุขภาพร่างกายนะนี่ครับเป็นการใช้ ฤกษ์ดีๆมาประยุกต์ให้เข้ากับ ตัวเราในยุคปัจจุบันให้ดูดีเป็นพิเศษนะครับนึกไหมฮะปกติสมมติเราจะตัดผม วันไหนก็ได้นะครับ แต่พอเราเออมีฤกษ์งามยามดีมันก็เอาสักหน่อยเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ และแต่ละสัปดาห์มันก็มีฤกษ์ดีๆของเขาอยู่แล้วนะครับเราก็แค่เออรอนิดนึงอีกสามวันก็มีฤกษ์เงี้ยเอออย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้นะครับโอเคนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะดูฤกษ์ ใน เดือนนี้ทั้งเดือนเพราะว่าถ้าจะมารอรายวันเนี่ยมันบางทีมันไม่ทันนะครับอยู่ๆก็มาบอกโอเคเลิกวันพรุ่งนี้นะมีเลิกเกี่ยวกับการตัดผมตัดเล็บอะไรก็ตามนะครับบางทีโอ้จองไม่ทันนะฮะก็ไปดูใน playlist ผมจะลงฤกษ์งามยามดีฮะตลอดทั้งเดือนเอาไว้ให้แล้วนะฮะเดี๋ยวสักพักเราจะมาทำ ฤกษ์เดือนกรกฎานะครับว่าฤกษ์งามยามดีต่างๆเผื่อบางคนจะใช้ วันสำคัญเกี่ยวกับช่วงเดือนก็ใช้เดือนกรกฎาได้นะครับเดี๋ยวจะทำให้นะครับโอเคครับมาต่อมา มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ อ่าเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับอ๋อสักครู่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเลิกต่อลืมไปมันมีเลิกหนึ่ง เอาเลขก่อนแล้วกันเนาะฮะเรื่องของ อ่าเลขนะครับ มงคลนะครับมีดังนี้ เลขแรกคือเลขเก้านะฮะ เลขต่อมาครับคือเลขห้านะฮะเลขต่อมาคือเลขหนึ่งครับเลขต่อมาคือเลขหกนะฮะ เลขที่ไม่ค่อยใช้หรือว่า ไม่อ่าเรียกว่ามักจะไม่ค่อยใช้คือเลขเจ็ดนะครับในช่วงวันนี้นะฮะ รวมถึงสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีขาวสีต่อมาคือสีแดงสีต่อมาคือสีฟ้า สีสุดท้ายฮะคือสีส้ม สีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีม่วงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายบนนะครับเมื่อวานขวาบนเนาะ วันนี้ก็ซ้ายบนนะครับเผื่อใครจะใช้ เลือกทิศทางต่างๆ ที่แต่ละวันมันก็มีทิศทางแตกต่างกันนะฮะ ถ้าจำเป็นต้องเลือกซ้ายหรือขวาโอเคก็เลือกซ้าย ถ้าจำเป็นต้องเลือกบนหรือล่างกูนี้ก็เลือกบนนะครับเผื่อใครจะใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเรานะฮะ วันนี้มีอีกเรื่องนึงครับคือเรื่องเกี่ยวกับ งานบ้านรถและความรักนะฮะ งานก็โอเคครับ ใครจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับการงานนะ สั่งงานรับงานติดต่องานคุยงานเคลียร์งานประชุมงาน นำเสนองาน present งานนะฮะ อะไรที่มันสำคัญสำคัญที่เราต้องการให้ มันมีโอกาสสำเร็จ เป็นพิเศษก็ใช้ในครับในช่วงนี้ได้นะฮะ เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ งานยังมีอีกครับจดทะเบียนบริษัทนะครับก็ได้ หรือบางที จะ ตกแต่งต่อเติม เรียกว่าบริษัทนะครับก็ได้นะฮะงานแล้วก็ นอกจากรับงานคุยงานประมูลงานนะครับอะไรที่เกี่ยวกับงานนะ ก็ได้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ต่อมา แต่ยุคปัจจุบันมีเรื่องโลโก้งานนะเพื่อนๆครับ สมัยก่อนไม่มีนะ โลโก้ก็ออกแบบไปตามปกติแต่ยุคปัจจุบันนะฮะจะโลโก้บริษัท อะไรก็ตามเขาจะมีการออกแบบให้เข้ากับ ดวงชะตาของเจ้าของนะครับหรือดวงชะตาของกิจการนั้นๆนะครับ มันมีผลในระดับหนึ่งนะฮะ โลโก้เหมือนกับเพื่อนๆลองนึกดูนะ โลโก้โทรศัพท์สักยี่ห้อหรือสองยี่ห้อนะฮะ เรานึกภาพปึ้งไหมครับมันจำง่ายเลยครับเออเนี่ย Apple Samsung นะครับมันก็จะรู้นะครับ หรือว่าร้านสะดวกซื้อนะครับแต่ละร้านมันก็จะมีโลโก้ที่เห็นปุ๊บจำได้นะฮะเนี่ยครับจริงๆมันการออกแบบต่างๆมันมีหลักของเขานะครับ ไม่ใช่ออกแบบง่ายๆคือมันมีหลายหลักนะฮะหลายศาสตร์เอารวมๆกันนะฮะแต่ถ้าของ บ้านเรานะฮะหรือของจีนของเอเชียเนี่ย เขาจะ มี ผู้ที่เรียกกูรูนะฮะผู้รู้นะครับที่หน้าที่ออกแบบโลโก้ต่างๆหรือป้ายบริษัทต่างๆนะฮะมันต้องออกแบบนะครับ คือมันต้องใช้ศาสตร์ต่างๆมันเหมือนกับทำให้สิ่งนั้นมันมีชีวิตขึ้นสิ่งนั้นจำง่ายขึ้นสิ่งนั้นมันเข้ากับสีเข้ากับธาตุของบริษัทเออมันก็จะ ถ้าโดยภาษา ทางโหราศาสตร์ดวงชะตาหรือความเชื่อก็จะเป็นเรื่องของ มันก็ทำให้ป้ายหรือว่าสัญลักษณ์นั้นมีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้นะฮะก็เล่าให้ฟังเฉยๆ เพราะว่า <laughs> สมัยก่อนผมจะออกแบบ ในเรื่องของโลโก้เยอะนะฮะป้ายทั้งหลายแหล่นะครับได้หรือก็โลโก้บริษัทหรือร้านพวกนะฮะเยอะเหมือนกันโอเคครับมาดูต่อ มุมดาวเรื่องของงานบ้านนะครับบ้านทำกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านทุกชนิดนะครับ ขึ้นบ้านใหม่เอาของออกจากบ้านเคลียร์บ้าน ล้างบ้าน ตกแต่งต่อเติมบ้าน แล้วก็ทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านฮะรถนะครับ อะไรทุกอย่างเกี่ยวรถนะครับเอารถเข้าศูนย์รถออกจากศูนย์ออกจากอู่อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ความรักนะฮะช่วงนี้ถ้ามีปัญหาก็จะเคลียร์ใจง้อขอคืนดี บางคนก็มีโอกาส มั่นหมายแต่งงานนะครับมั่นหมายแต่งงานเนี่ยจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งคือมันต้องรู้ล่วงหน้านะฮะแต่อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับก็ใช้ ในช่วงนี้ได้นะฮะก็โอเคนะครับ ก็ลองนำไปใช้เกิดประโยชน์นะครับ และมีคลิปนะครับเพื่อนครับสามราศีดวงเฮงฮะ ช่วงครึ่งเดือนหลังมีโชคนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะบอกว่ามันเป็นจากนี้ไปหนึ่งเดือนมากกว่านะครับ ไม่ใช่ครึ่งเดือนหลังแต่ว่าอ่ะอย่างน้อยเราก็มองเป็นช็อตๆระยะสั้นๆไปนะเพราะว่าจริงๆเราจะพูดถึงดาวอาทิตย์ที่โคจรเป็นราชาโชคนะครับ มันก็ไปกระตุ้น โชคลาภกับสามราศีที่ว่านี้นะฮะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูใครอยู่สามราศีนี้ จะทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินทอง มันจะมีโอกาสได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องสำเร็จทุกเรื่องนะฮะ และบางเรื่องโอกาสที่จะสำเร็จมันน้อยมากนะฮะมีโอกาสสำเร็จแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคใช้ ถ้าดาวมันมาแล้วรู้วิธีมันอาจจะ ขึ้นเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถึงจะสำเร็จได้นะครับไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมโอเคนะครับเพื่อนๆก็ลอง เข้าไปฟังดูนะครับว่ามีราศีใดบ้างนะครับโอเคนะฮะ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เพื่อนๆในช่วงนี้ มุมดาวต่างๆก็ยังต้องเตือนนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าดาวแห่งความลับเปิดเผยนะฮะใครที่มีความลับมีความลับที่อยู่ในใจมันก็จะมีการถูกเปิดโปงเปิดเผยได้ฉะนั้น มันก็จะเป็นช่วง สองสาม วันจากนี้ไปนะฮะ เรื่องราว ที่เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับสังคมเราเกี่ยวกับบ้านเราเกี่ยวกับบริษัทเราเกี่ยวกับ บ้านเมืองเรานะฮะ อะไรที่มาปกปิดซ่อนเร้นมันก็จะมีการเปิดเผย แฉอะไรออกมานะฮะเนี่ยช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับสามวันนี้นะครับมันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งที่ ถูกเปิดโปงเปิดเผยนะครับ ให้รู้เช่นเห็นชาติ ให้ใครที่มีความลับทุกประเภทนะฮะ มันก็จะหลุดได้ง่ายนะครับฉะนั้นเพื่อนก็ มีความลับมีอะไรก็ตามก็หาวิธีเอานะครับแต่ว่าให้รู้ว่า อาจจะมีใครมาเล่ามาบอกนะฮะบางทีไม่ใช่ความลับอะไรที่น่ากังวลหรอกครับบางทีจะ เป็นเรื่องอึดอัดใจเขาไม่สบายใจมานานแล้ว ถึงเวลาที่เขาจะมาระบายให้ฟังเพื่อนๆก็ รับฟังดีๆนะถ้าใครที่มาขอคำปรึกษาขอในช่วงนี้เพื่อนๆให้รู้ว่า เขาอึดอัดมากไม่สบายใจมากเขาถึงมาหาเรานะฮะเขามึงบอกเขาเรียกว่าบากหน้ามาหาเราเพื่อนๆก็ ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆช่วยเหลือเขานะครับ โอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา รับชมตามโอกาสจังหวะนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ตามสะดวกในทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา เป็น member นะครับมา support ช่องนะฮะขอบคุณมากๆนะครับอยู่กันยาวๆนะโอเคครับโชคดีดูดวงสองราศีครับ ชาวราศีมังกรฮะกุมมีนครับ เริ่มมังกรเหมือนเดิมนะครับวันนี้เพื่อนๆนะฮะดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์นะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งประนะครับเจองานแก้ หรือก็ถูกใช้งานเพิ่มเติมแล้วถูกตามงานนะครับในวันนี้ถ้าดูโดยรวมผมดูผลงานเนี่ย มันก็ยังกลางๆนะมันไม่ได้เสียหายแล้วมันก็อาจจะไม่ได้แบบ ยังไม่เร็วยังไม่ทันใจเรานะฮะ แสดงว่าเราก็ค่อยๆทำไปก่อนนะเพราะจังหวะดาวมันเร่ง speed ไม่ค่อยขึ้นนะฮะเหมือนกำลังหยิบจับขยับขยายดูมีไอเดีย อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือบางทีเรามีงานแทรกงานด่วนเข้ามาก็แปลว่างานหลักหรือว่างานโดยรวมผมดูว่าเราประคองงานให้ไปพร้อมๆกันมากกว่า ซึ่งโอเคตามสะดวกครับ แต่ถ้าเรื่องอะไรที่มันเร่งก็ ค่อยมาโฟกัสนะฮะ ดาวในช่วงนี้ดาวเรื่องของการเงินครับระยะนี้ก็ใช้จ่ายได้ตามปกตินะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางมาละค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการกิน ทั่วไปมานะครับใช้จ่ายเกี่ยวข้องเรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จไปว่าช่วงนี้นะฮะถ้าดูโดยรวมเรื่องของ เงินเนี่ยมันมีเงินเป็นเป็นเงินหมุนนะครับ มันหมุนได้ มีโอกาสได้กำไรถ้าค้าขาย แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้ใหญ่หัวหน้า ท่านอาจจะ โยนงานที่บางทีเราก็ลำบากใจนะ แต่เราก็มีอะไรก็คุยนะครับแต่ต้องมีเหตุผลนะฮะช่วงนี้เน้น เหตุและผล ในการคุยในการเจรจานะฮะถ้าไม่เหตุและผลแล้ววุ่นวายแน่ ข้อดีของช่วงนี้คือ การทำงานเชิงรุกดี มีเรื่องต้องคิดต้องทำต้องแก้ต้องเคลียร์สำเร็จโดยเกี่ยวข้องการจัดการงานสำคัญสำคัญสำเร็จ โดยเกี่ยวข้องการเจรจาเรื่องยากจะง่ายใครที่มีเรื่องกังวลหรือทุกข์ร้อนกังวลใจไม่สบายใจเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาแปลว่าช่วงนี้นะครับ เราการงานกับการเงินนะผมผูกสัมพันธ์กันเลย ดูดูดูโดยรวมแล้วนะครับ อุปสรรคมาก่อนแล้วเคลียร์ได้ตามมาภายในเรียกว่าภาย ภายหลังนะฮะโอเค มุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเตือนครับระยะนี้ ระวังมุมดาว โรคประจำตัวแล้วก็การปวดหลังข้อบ่าไหล่ ท่านในสวครับมีเรื่องกรดไหลย้อนนะฮะ ร้อนในครับ ช่วงนี้มีดวง ถ้าจะเรียกว่า อะไรที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจนะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์สำเร็จเพียงแต่ว่าให้ระวังใช้ร่างกายเยอะนะครับท่านที่ทั้งอยู่ในวัยสวและไม่สว ใช้ร่างกายใช้สมองเยอะนะครับฉะนั้นระวังป่วยนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ใครเป็นภูมิแพ้โรคประจำตัวก็จะกำเริบใครเป็นความดันก็จะกำเริบเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังร่างกายเป็นพิเศษครับเรื่องงานเรื่องเงินสังเกตดีๆ ผมไม่ค่อยห่วงเพราะดูแล้วมันแก้แต่เรื่องได้นะฮะอุปสรรคต่างๆมีอะไรแก้สบายอยู่มีคนช่วยเหลือความรักคนทั้งโสดและไม่โสดความรักเด่นนะฮะ ช่วยดูแลใกล้ชิดกันและกันเป็นอย่างดีพึ่งพาอาศัยกันและกันได้มีอะไรปรึกษาหรือกันได้นะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดูดีครับ มีกำลังใจ อยู่ใกล้ชิดหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เราจะประสบผลสำเร็จหรือว่าอย่างน้อยมีเรื่องให้ชื่นใจนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มๆหรือแต่งหน้าแนวจัดเต็มได้นะครับต่อมาชาวราศีกุม กิจกรรมดาวเด่นการเคลียร์งานแก้ปัญหา เจรจาต่อรองดี ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลหรือไม่สบายใจเดี๋ยวมีตัวช่วยครับมีทางออกแน่ๆ คนราศีกุมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะฮะแต่ก็อ่วมอรไทยกว่าจะรอดมาได้ก็แปลว่าช่วงนี้นะ ระวังคนจะสร้างปัญหา แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องงานหรืออะไรก็ตามจบไวครับ เคลียร์ไวนะฮะ แล้วจะเจอคำว่าเร่งด่วนหรือแข่งกับเวลา เพื่อนๆราศีกุมครับ พยายามทำอะไรให้กระชับไว หรือถ้าต้องเริ่มทำงาน รีบเร่งสรุปตั้งแต่หัววันนะฮะ มีเรื่องต้องคิดต้องแก้ต้องเคลียร์รีบจัดการครับ จังหวะดาวไม่เสียหรอกเพียงแต่ว่า มันมีดวงกังวลนะครับ มีเหตุกังวลนะครับ มีเรื่องที่แบบ ต้องคอยเคลียร์ปัญหาให้คนอื่นปัญหาคนอื่นคือปัญหาของเราในช่วงนี้นะฮะ วานให้ช่วยวานให้แก้นะครับ แล้วสุดท้ายก็ช่วยแล้วแก้ได้นะฮะ ก็แสดงว่ามันจะมีปัญหาในเบื้องต้นก่อนแล้วก็ค่อยเคลียร์แก้พัฒนามาในภายหลังและส่วนใหญ่บางทีจะเป็นปัญหา ของคนแก้ตัวสร้างปัญหานะครับ เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์แก้ได้ แต่ก็ระวังหน่อยในการช่วยเหลือใครนะเดี๋ยวระวังอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะ ต่อมาเรื่องของเงินทองนะครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง ค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อย มีค่าใช้จ่ายข้าวของเครื่องใช้บางอย่างเสียหายพัง หรือคนอื่นบางคนคนในบ้านจำเป็นต้องใช้เงินเพิ่ม เราก็ต้องช่วยบางเรื่องได้นะฮะ ต่อมาครับเรื่องของความรัก คนโสดครับช่วงนี้นะฮะคือว่าถ้าใครโสดนะครับคุยครับต้องคุยนะฮะ ไม่ต้องแบบอายหรือว่าไม่ต้องแบบรีรอนะฮะคุยทั่วไปได้นะฮะมันก็คุยได้ทุกสถานะนะครับไม่จำเป็นต้องคุยเป็นแฟนก่อนเนาะ ก็อยากคุยคุยนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วอันนี้ดวงเด่นนะครับ พึ่งพาอาศัยได้ มีเรื่องให้ช่วยเหลือกูดูแลแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้นะฮะ เป็นตัวอารมณ์ช่วงนี้อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ไวปากไวฉันระวังวาจาในการสนทนาระหว่างกันเป็นพิเศษครับ ต่อมาสุขภาพร่างกายนะครับ ปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ท่านเนียเวสวะครับมีอาการวิงเวียนศีรษะนะฮะมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยเจอของแข็งของมีคมของร้อนหรือบางอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้คือเขาจะเติมพลังให้กับเราเป็นพิเศษ เติมพลังให้ทำให้เราสบายใจหรือถ้ามีเรื่องอะไรที่ทุกข์ร้อน มันจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกเข้ามานะฮะทันเวลาเสมอ มุมดาวมีอย่างหนึ่งเพื่อนๆครับ มันมีดวงความเฮงนะ อยู่ๆปัญหาก็คลี่คลายเฉยฮะก็โอเคนะครับอะไรก็ตามที่เรากังวลอยู่ก็เออเจอทางออกเฉยนะเออให้สบายใจได้นะครับไม่ต้องกังวลอะไรมาก เดี๋ยวเจอทางออกเอง เจอทางออกเองนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเจ้านี้เน้นทูโทสองสีใบหน้า แต่งหน้าแนวอบอุ่นดูสบายตานะหรือแต่งหน้าแนวธรรมชาติก็ได้นะครับ ต่อมาชาวราศีมีน กิจกรรมภารกิจต่างๆดาวการงานหรือภารกิจต่างๆถือว่าโดดเด่นนะครับ เป็นหนึ่งในราศีที่ ดวงเฮงนะครับเฮงในนี้คือไม่ใช่ทุกอย่าง perfect เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลเดี๋ยวเคลียร์ได้ อะไรที่เป็นปัญหาเดี๋ยวมีวิธีแก้มีทางออก การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ การเจรจาเรื่องยากจะง่าย อะไรที่เรากังวลหรือทุกข์วิตกเสียวเดี๋ยวก็จะมีตัวช่วยมีทางออกเสมอ มูดาวไม่เสียหาย มูดาวเหมาะกับการคิดพูดอ่านเขียนทำ หรือเคลียร์หรือแก้นะครับ ลุยเต็มที่ได้นะฮะผู้ใหญ่เมตตาไอเดียปัญญาดีวาจาเด่นพูดคุยโน้มน้าวใจคนสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆก็ได้ หรือใครวันให้ช่วยแล้วก็สามารถช่วยได้นะฮะ ชวดาวชนะมือเป็นปลาหมึกเลยนะครับ ต้องจับนู่นทำนี่ทำโน่นโอ้โหเยอะแยะนะฮะแต่ว่าโดยรวมโดยก็เรียกว่า พอจะ แก้ปัญหาในเรื่องต่างๆที่เข้ามาได้เสมอ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ รายรับนะครับช่วงนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารายรับเนี่ย มันมีดวง เรียกว่า เงินฟลุกๆนะฮะหรือว่าไม่คิดว่าจะได้ได้เฉยเลยนะเออว่าไปครับช่วงนี้ก็จะมีข่าวดีๆเรื่องของเงินทองนะ อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ได้นะฮะ มันมีเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวพิเศษเกิดขึ้นนะครับก็เตรียมในส่วนนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้ดูดีครับ โสดต้องคุยครับ คุยเลยนะฮะ จังหวะดาวเด่นนะครับ แต่ข้อระวังก็ยังเหมือนเดิมดาวอังคาร เล็งดาวราหูเนี่ย มันมีดาวจะเรียกว่า ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะแล้วก็ถ้าเรามีคู่มีแฟนแล้วต้องระวังนะครับจะมีคนเข้ามาใหม่ๆเว้นระยะห่างดีๆอย่าเอา นิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะครับเดี๋ยวเดือดร้อนกันทั้งบางเลย ต่อมาครับหนุ่มดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะเออช่วงนี้ ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับ เหนื่อยง่ายนะฮะจุกเสียดแน่นท้องนะครับอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหารนะครับกรดไหลย้อนนะครับ ท่านในวัยสวครับ เป็นเรื่องกระดูกนะฮะแล้วฟันปวดหลังคอบ่าไหล่กระดูกและฟันมีปัญหา สิ่งหนึ่งนะฮะที่คนราศีมีนช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ มันมีเรื่องน้อยใจนะฮะ มีเรื่องน้อยใจมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจมีเรื่องแบบกังวลใจ อะไรแก้หรือเคลียร์ได้ก็ทำอะไรที่ยังแก้ไม่ได้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งทุก เหมารวมเหมาเข่งนะฮะคือเรื่องดีๆมีสองเรื่องวันนี้เรื่องไม่ดีมีสามเรื่องวันนี้ทุกข์จังเลยนะครับคือเรียกแยกนะฮะเรื่องดีๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไปเรื่องไม่ดีค่อยมาแก้ แล้วผมก็ดูเดี๋ยวก็แก้ได้ครับ ต่อมาเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ดูดีนะฮะมีดวง อยู่ใกล้ชิดแล้วมีพลังแก้ปัญหาบางอย่างได้ มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่ามีกิจกรรมช่วงนี้จะยุ่งๆด้วยครับบางทีมันจะมีเหตุปัจจัยให้ เขาอยู่ไม่ค่อยติดบ้านหรืออยู่ไม่ค่อยติดที่ครับลูกหลานถ้าเขาโตแล้วนะ ก็จะอาจจะกลับดึกกลับมืดเลยก็ว่านะฮะช่วงนี้ก็เตือนๆเขาหน่อยในการเดินทาง เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแนวสว่างสดใส ร่างกายกลิ่นหอมหรือแต่งหน้าแนวธรรมชาติก็ได้นะครับ สุดท้ายครับในระยะนี้ดวงผู้ใหญ่เมตตามีอะไรก็ปรึกษาหารือผู้ใหญ่หัวหน้า ผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่คนที่เรารักเคารพและศรัทธาจะช่วยเหลือได้ถ้าเราคอยข่าวอะไรก็ตามจะมีข่าวดีครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ได้ฟังอะไรก็ตามขอให้ มีความสุขครับสิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอมาครับสวัสดีครับ